วิธีการตั้งค่าการชาร์จโดยไม่ใช้ไฟฟ้านะคะ กด Enter ค้างไว้ค่ะ แล้วก็กดไปเมนูที่ สิบหก นะคะ เลย เมนูนี้นะคะ เมนูที่ สิบหก แล้วก็กด Enter หนึ่งครั้งนะคะ สังเกตว่าตัวนี้จะกระพริบนะคะ เราก็มากดเลือกได้เลย เป็น โอ เอส โอ นะคะ จากนั้นเราก็มากด Enter หนึ่งครั้งนะคะ ตัวนี้ก็จะนิ่งแล้ว แล้วเราก็กดออกได้เลยค่ะ ค่ะ